นุกเลิกนุกเลิกแล้วนุกเลิกเอากลา่วันเอาได้น้อไก่บ้างเบาจอยได้นีมไก่บ้างอยู่น้านาะบึงแล้วเข้าได้ไกลจะเอาโดยใช่ปย่างเอาย่างไปเลยไปเลยเข้าได้ไกลโอ๋อวิดย์ชนนี่นะเอารถใหญ่ไปหอดดีบ่ทางรถใหญ่อันบอลสิพุกฮะแม่เข้าได้นหอดแล้วมันมีไฮนาเขาอ๋อต้องต้องย่างขามตรงนะโดยอ้ วันนี้เน่ยตัดสินใจข้างแน่ดะบบตัดสินใจข้างแน่แล้วทางเนี่ยกันไปอดไรคือว่าที่ง่ายไปพุ่นบ่อยากไปอยู่พุ่นบ่ปรึกษากันข้างแน่แล้วเนาะแน่แล้วเมื่อไรระบาดนี่ข้างในเล่านวาอยู่บ่มาล่าไปไปเนาะพนก็ว่าไปมืออ่นมืออืนน้อยไปกันได้ไหเบิง

อ่าเมื่อนี้วันนี้เนาะเป็นมือที่ว่าทั้งเจ้าของดินเดอ้อพี่น้องเดอ้ออ่าเจ้าของดินเนาะเป็นมาวัดมาเทกให้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนะาะเอาจังเลยกระกาบทักไทยสบายดีเอฟซีรอบคำเดอ้อเนาะเป็นยังไงเป็นยัไงบ่ายจะไปพูดกันหน้าจะวิ่งหยุดเลิกหยุกเลิกแล้วหยุดเลิก เอ้าสังวาทเอาเน้ะเนาะไก่ป่ะเบาจอยดิมันนี่ไก่ป่ะอยู่น้านนาะดึงแล้วกลับมาได้ไกลจะเอาโดดใช่ปย่างเอาย่างไปเลยโดยโอ้กับมาได้ไกล้อ้อมิดสนนี่นะเอารถใหญ่ไปหอดี่บ่าทางรถใหญ่อันวอนสิบปุกฮะเน็ตกลับมาได้หอดแล้วมันมีไฮนาเขาอ๋อต้องต้องย่างขามตรงนะโดยโอ้ วันนี้นะถ้าตัดสินใจข้างแน่ดลบเบถ้าตัดสินใจข้างแน่แล้วทางนี่ยจะไปอยุนี้นอ่อ้ายได้เฉลมก็อ้ายได้ลมแล้วเป็นวานไหนไหนอายุพุ่นโอ้เป็นวามันหนีมันแทงพด่นเราราชการชื่อจนหันหามือปุยังกระบไดเมนูเมนยูกรบาดดีนะว่าใรจะดินกับโปมีบานนี้เนาะโรอืมนี่เปลว่า มีท no. ีม mm. oh. kh ีทางอยู่ดีกะเอายางนันเนาะจะได้ไงยามนี่ก็ท่านเบ็ดของมีให้นาเขาทั้งมันเขาดำนาเพฝนให้อันคอยข้อทางนี่ให้อันขอเดีเด้อว่าแล้วว่าเฮ็ดทันอยากได้ก็อยากได้ใหญ่เฮ็ดใหญ่อยากได้น้อยก็เฮ็ดน้อยแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด ป่านนานบอกโดยเปิ้นให้ทางเราได้เปิ้นไฮเขาป่านป่านขึ้นเนีมันเป็นคันใหญ่ทางเที่ยวง่ายบอกโดยโอ้ยจังชี้เลยฉันโอ้อ้ยได้เลยมีเตี๋ยวมีเตีเขาไปบึงบอนสีเฮ็ดโอ้ยนั่นโดยโดยวันนี้ทีกท่านจะเจอกุ๊งอยู่นะบอนโดยกลับมาแม่นูนานะไก่ไก่กับหมูในซัมนี้แหละขน่ะยาวเน้วสาวเนาเดียวเห็นกันอยู่โดยเออเอินใฉยกันได้อยู่ได้ในซัมนี้แหละบอกเฉยบอกเอาโก้ใซัมนี้แล้ววะยังว่าไก่บอ หอด้วยสองร้อยเมตรละวะหอด้วยสองร้อยเมตรสามร้อยป้ายเลยร้อยสามสิบร้อยสิบสอนี่แหละดีคือกันแน่ใช่ค่ามีแบบนั้นมาเกิดจังบ่ได้เสียเงินซื้ออีกเนาะโดยท่นว่าเขาออกนี่แบบทั้งเอื้อยทั้งนั่นก็สิออกน้ำโอ้ไปน้ำให้เขาไปก่อนอ๋อพวกพวกที่ว่าผมมีดินนี่บ่แม่นโอ้เชื่อให้พากันไปอยู่ดินตัวเองบ่โดยอยู่นี่กับบ่ยังไงว่ามันอยู่แบบผมมีความหมายเลยวะจี เจ้าสิเห็นงามสำหรังไหนก็ต้องได้แมงยื่เกาโอ้โ้แสดงว่าใจถือแล้วน้อยเิเนาะคือผู้เป็นนั่นี่เลยครอครัวแม่บ่แม่เจ้าเมนบ่ใช่ได้ง่ายขี้กันบ่นี่ยแต่ว่าบอมเป็นว่าย่ายไปบดเดียวเนาะช้ำหาได้เนาะช้ำซาหาได้แต่ว่เข้าไปอยู่ก่อนแล้วไปหนาข่ะก่อนไปสิบซองนี่แหละ เพิ่น้อโดยเขาว่าไม่ได้สิบสองก็เดินหาเดือนหกแล้วก็ยังว่ามีเพียนเนาะมีเพียนการวาสิออกด้วยดีแล้วมันเป็นทีเป็นทางมีเดอเอารถไทยและสีหาคันตอกตอกแล้วก็ดึงไปเลยดึงยังไงหามเพื่อนเอาบริได้มากบ่เพื่อนไพนเพื่อนไอ้เพื่อนไอ้อ๋อเพื่อนไอ้เนี่ยมันหามไปเลยหามไปเลยใช้รถลากเอาเลยโอ้ทำมากแต่ยันเบป็หลายเนาะโดย บ่ยังห่างยังดึงได้ยุมันพื้นที่ยังกว้างเนาะทำทางโฮมคือบ้านเขาเน่ะดึงมาได้ไดึงเอาเลยเคยดึงอยู่บ่แถวนี้ดึงเอาเลยคักอยู่เด้กเป็นอะไรแต่การตัดสินใจครั้งนี้คัดสิดใส่คักแล้วคักนี่แล้วโดยทั้งเงี้ยก็จะไปแหละมันโยนมันพังคำคือว่า เขได้พังก็อืดนะเออเนาะบ้านเราให้อ้ยังพังก็อืดนี่เราว่ไอ้เขาบวชฟรอมเนาะบวชฟรอมแล้วแม่ก็ยังบวชฟรอมเลยมีแต่ว่าเดี๋ยวคืนไปถามพ่อแม่พุถามแล้วจะเอาไปถามเออสิบสี่เสียเงินเศร้าสิเสียเงินนะ่ะถ nope ้าหากว่าเขามีเงินหามื่นเขาเอาไปเฮ็ดเพื่อนเฉดีกุ้งเนาะแม่นเบาถ้าหากว่ามีเงินหอดพุทธเนาะในเมื่อทั้งที่ ที่ทางเฮาก็ยังว่ามีแล้วอยู่ในอหนาตะกะเนาะมันก็บ่ได้ไกลปานดลว่กสิไกลอีหยังไนาตะกะค่อยบ่อ่าก็ไกลแล้วอยู่พอนีเป็นจังไดมาทางนี้บ่ตัวนี้ันไปอยู่ในดินเองตัวนี้ดินมูลดินมงโอ้หันอยู่ซั่นดินมดินมงับ่แม่นนาบ่บ่แม่นนากันาอาอยู่ลุมพนโอ้เป็นดินบ้านนาของเออว่ามันเป็นดินมูลดินมูลเราบ่ได้ปั่น Làm như thế hay nào, là mình sẽ ao để hai na lồng một Ồ, đang đơn vị hải hải mình, làm tập lên tập làm chỗ nào, pha lẽ thật thít lẽ. là, mình này nó, sần, anh à nhảy cái nhảy đây sần nó. cả hừng người อยู่บักหลายปีก็ยังบ่แม่นที่ของเฮาโอ้ยเนาะเบิ่งก่จนใหญ่ตึแล้วเจ้าบ่เป็นคนปลูกบ่เบิ่งกยังสิซ่อจักคอยู่มาอยู่แต่นั่นเนาะแต่ยังเป็นะเป็นาวคือเว้า่แหละาาเฮาบ่ทวงคือให้เกิงเว้าของเฮาบ่ท้วงเพิ่นก็บ่ตึดอือหาว่าเฮาตะิดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังว่าหยังได้เงินได้คเนาะ เออมานี่แหละเพิ่นฮู้ว่ามีอันนี้มันบ่ซอย่ซื้อมันเป็นแบบนี้เนาะอยู่สกันเนาะอืมบ่ได้อืมนยเขาจะได้50,000อืมน้อยนึงก็50,000เนาะซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เจ้าบดนี้ก็ได้คือว่าแหละกนีเราเราอื่นกนีแล้วว้ันก็จะขายตัวนี้ได้80,000มนไปนี่ๆดินตัวนี้เทางเมทางนี่บ่นี่เมทางนูนนะ แปดหมื่นเขาจะขายแต่อ่าไม่ได้ไปเบิ่อองอยู่พุ่นแล้วตกลงอยู่อยู่พุ่นแลน้วยังไปอยู่พีอีกขลุ่นหันขลุนขล่นนี้อีกแล้ววะวา,ายอยู่หันโอ้ห้ไปอยู่บางแล้วเราบ่ให้ยชื่อว่าง่ายใช่ไหมเดี๋ยวนั้นเราคิดถึงแล้วอะเงินทีน <บา S 2> เดือนเรได้ชื่อช่องเราว่าให้อันเราจะอยู่ดิบเองอ๋อไอ่ก็จะไปอยู่น้ำอะเนี่ยนนั่นแล้วคิดอีแล้วเพราะว่าบราได้ชื่อเงินที่เดือนอ่ะ หมูเสือเือนนี้ชื่อข่าวชื่อน้ากินกันเฮือนเเลยนาะปิ่นผัวเมียตัวเองคำคือว่ามีเหือมีแห้งมากปิ่นผัวมากกับน้กโดยแล้วก็มีสีมีวันขึ้นมาแน่เนาะโดยใส่ลัวแบบโบนั่นอย่างเลยได้เนาะนี่เล้เพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะเสียด้กัว่าเพิ่งเอาไม้มาให้ก่อนเดี๋ยวสีขึ้นไปเบิ่งน้กโดยก่อนจะลงกัะบอกจิกก็ได้นเี่ย มันโยนได้นี่มันถึงบอกว่ได้ละบาดนี้เนาะจะให้อันลูกบ้านในบาดในบ้านเรื่งใช้ได้ไหมในบ้านในบ้านนี่เนาะแต่มาโยนนี่เราเอื่นในบ้านเอื่นในบ้านทีในบ้านเรื่งใช้ดิของซื้อบ้านเรื่งใช้คือกันบ้านเรื่งใช้บ่ะวันพอบวันเวียงใชพอบะวนเวียงใช้คือกันโดยอ๋อแลตะกันหยาบเราซื้อบ่ได้บ่เสียนด้วยสบายดีสบายดีหยุคเลิกแล้ว ยกเลิกเลยได้ยกเลิกแด้เรยนินนะแมนโอเปเรคือวัเลิกมยักปุกอยู่นี่มายักปุกมยักปุกอยู่นี่แล้วไปเชิถามเบิ่งเนาะถามเบิ้งนเนาะเจ้าเบื้องก็อดได้านใน่อวันนี้เพื่อมองบ่ไปเนาะีนนี่เลยพี่น้องทุกคน ไปดีปนุกันก็ต้องนี่ละสองคนเพิ่นนั่นนะย่างพบตุภะเพจบ่หรือว่าจังไงเอี่นะเนาะไปนี้่าพูนจังนั่นพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะอ่าเกินชันนั่นเปรนเพันชิได้มากบ่เนี่ยนี่เราขันว่าเพันได้ไปอ่าอยู่บนอื่นเนาะถ้าว่าเพันอยู่บนอื่นพันชิได้มากเนี่เนาะอืม มืัอนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ที่แหลนบ้านของทั้งไอ้เกิงเนาะไอ้เกิงดินตอนนี้เนี่ยคือเพันยกเลิกแล้วพี่น้องพี่เนาะเบิ่บ่บ่สีพาพ่อแม่พี่น้องเอพีมาเบิ่งอีลาเพิ่นเนาะพากันหาคุดยั้งอันน่อเฮาหาคุดไปสังอ้างฮันไปใส่ละฮัน โอ้ยบ่อยากได้เงินซื้อขนมกินบ่ล่ะเออเบิ aime, ่งเบิ้งเบิ้งไ่อยากเงินซื้อขนมกินให้นี่อ่าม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 าคุณยังคุณยังคุณไม่จีรอโอ้คันนี้ก็บ่ได้เงินซื้อขนมกินแล้วซะนี่เออมาเบิ่งดูหั่นพาดูอีลาสบายดีเฮ้ยเนาะงเฮ้ยไม่จีรออยู่ใช่เฮ้ยไม่จีรอเดี๋ยเฮ้ยคือมิติเนี่ย <laughs> sửa cứ tổ nhè thế là này hả à, hù gì đấy thì nó thế là hiện bò hiện hù mân bò thế là xìa mai đấy mẹ mà khút đây mẹ uhm. thấy bò hù mân à ôi là phần đi là, là con ăn phần ai con thì nó ngưới nó hiện bò lại hiện bò chúc với nàn bố mới bố dần ngu bò bố ngu โอ้อาเสียมาคุดอาเสียมากแน่ๆเสียวเอาเสียมาเสียวเออเออเอาเสียมาตที่ละเนาะเออผีน้องเอ๋เนาะผู้ชายันงูบ่หล่าเฮ้คือโชคเแท้เออเห็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอยู่ตามสภาพอ่าพื้นที่นี่แหละเออไปหาเสียมะไปอาเสียมะหาเสียมะ อาเซียมาคุดคืออย่างไรเนาะนั่นแหละมันค้ำๆแหละบรรยากาศค้ำๆท่านว่อสีไปสัมภาษณ์พุ่มเหมือนคือผู้เห็นนี่แหละคือปัจจุบันนี้คือยังบมื่ทันได้อ่าเมื่อทางทีมงานยังเมืท่านได้เมื่อคืออย่างไรเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวนั่งเบิ้งเนาะชมวิวอยู่ตามเข้มบ้านบ้านนอกคลองนาห้องคืออย่างไรเนาะก็สี่ประมาณนี้แหละคือในเรื่องดินดอนต้นหญ้า ทางไอ้เกิงหรือว่านออนะ้องลอยเนาะคือปัจจุบันนี้นะยุกเลิกเด้อคือน้องเดินเนาะยุกเลิกเนื่องจากว่ามันแพงเนาะแล้วก็เพินะะะพ่นก็ว่าสิไปปลนะปปุกอยู่ดินมูลเนาะเพิ่นสิไปปลุกอยู่ดินมูลเพิ่นก็เลยว่าตัดสินใจว่าสิไปอยู่พุ่นแหละมีแต่ว่าเมืเ่อนี้ก็ทางบริษัทเองก็เออเอาได้มีโอกาสได้มา ตอนนี้ก็บหกโมงแหละเพิ่มเมือ่อฮอดบ้านก็บฮอดประมาณแหละเจ็ดโมงไปก็มืดพี่น้องเยเนาะในะช่หน่าเสียมมิดเลยบ่เสียมแนะโอ้ยเอาเสียมมาขุดด้วยแม่เนาะอ้ายมินจิโรอบอ่อไหลระบาดนี่เนาะอายเลยพี่น้องให้ดีหน่อยก็ได้เนาะเออมาพี่มาพี่สิคุณมิกิโร่น้ำนี่เนะาะเออ ก็เป็นหมู่บ้านห่างเลพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านห่างพอสมควรอยู่อ่าทางนี้ก็ได้อยู่ตามมนาสุนบทเนาะมีที่มีทางหลายที่นี่กว้างบ่ิเบิ่งนี่กว้างกว้างคักกว้างแน่ียถือว่าอยู่บ้านเนาะอยู่ตามสุนบก็อีกแบบนึงเนาะอยู่ทางในเมืองก็อีกแบบนึงเนาะ ห่านผมมาเลยเนาะโอ้ยย่านเลยแล้วบาดนี่เนาะโอ้ยย่านเอาไปย่านเอาเมื่ออยู่น้ำบ่เนาะเออสภาพพี่น้องาไอุ้่นเนาะโุ้ยเนาะหักแน่แล้วพี่น้องเไอ้เนาะย่านแล้วย่านแล้วโอ้ยเนาะอืม นั่นแหละกถือว่าสีประมาณนี้แหละพี่รองเลยเมื่อถือว่าหลายหลายคนอยู่เลยมาหา่นเมื่อนี้ก็ได้ไม่ได้เด่นอะไรวะเดี๋ยวสีถ่ายรอบๆนี่แหละให้กับผมีพี่น้องเอฟซีเดบงได้ชมถือว่าโอกาสหน้าถ้าว่ามีโอกาสได้มาเกิดชิมมาถ่ายให้กับเอฟซีเดบงอีกเทื่อ ก็มีทา้งครอบครัวเพิ่นนี่แหละให้ความสนใจหลายอ่าทานพสมควรอยู่อ่ในเดื่องของทางอ่าครอบครัวเพิ่นเนาะเออฮะโอ้ยว่าสิไปเอาเงินให้เด็กน้อยซื้อขนมกินย่านแต่กระจายบ่ได้เงินบ่จิแล้วก็เป็นอนีว่าเออ เล่าระเบ้เจ้ายังไงเป็นเพื่อนบ่กินมะช้างไงนหะกินมะแตงเนาะกินมะแตงแซบบ่แซบเนาะเชว่านี no. ่นี Normal ่แล้วพี่ต่งเงินเนาะเอ้ยเนาะกะปาก่อนเด้อใช่ถูก แทบพี่เหอืหนึ่งเข่าทำเตียงมาเน่ต้องตุกเร้อ มือยาวเ้ี่ยมนจีมือมือยาเ้ป๋านี้ด้วชเา็นปอยู่ทนเนาเดยมเนาะถึงวัน้เนาะถเดีาเนาะคุณแม่ไปไหนเดี๋ยนด้คือ่าที่ง่ายไปพ้นบ่อยากไปอยู่พ่นบ่ปรึกษากันข้างในแล้วเนากันข้างในแล้วเนาะข้างในแล้วเมื่อไรเระบาดนี่ข้างในเล่าพนวาอยู่บ่มาเล่าไปไปเนาะพนก็ว่าไปมืออื่นมื่ออื่นด้ย มือนีไปเบิ้งมือนีไปเบิ้งมือนี้ยังอไรไปเบิ้งบ้างวนีมือนีไปเบิ้งกัทั่วเลยือจำเปาน้ำกระบจอยกระบจอยจ้งตามือนี่จะไปเบิ้งอีกทีนึงอยู่เนาะไม่ได้หบวทีไ่ได้หกวมันธรรมดาฮะ้เลมันเป็นตาไม่เขาก็ได้เขาก็ได้ทางใน่หน่อยแน่เนาะเอาาลกคนลายแรกไปเลยาเขาทีดินทางครับไปบชิดไป ไปเนาะไปเะอ๋อนนรับพันดีมก้นี้ได้ยังออกมาเนีังว่าบอกตรงๆแมแม่มือน่สีซื้อของกินเซไ่มมาให้เนี่ยโอ้ยท่านหักขจอยใช้เอาเองแหละน้อก็เดียวว่าโอ้ยจะักอยู่แต่ว่าไม่ได้น่ามีบนชื่อหบ้านเขา้เจ้ามีไข่แล้ววะมีหันนะมได้พันยังบ่ใชเมื่อคืนนี้หันนนะ kuông mày ăn một điều này này nó, nó để lên cục to để này nó, ai phá ban cứ xài han xìu lên cục to đấy, bọc nó, bay xe bay nó, cái cặp cái hộp này là sẵn cái nó, à thằng Bích cái đây, chụp clip con nó, à văng văng bảo, thế năm phải này เอา้าพี่น้องเอ้ทั้งไม่จิดเดินก็คือสิได้ขอตัวพากันกับบ้านกับซองก่อนเดอ้อเมื่อไหนเมื่อใดสิเขามาหาเพิ่นเนาะคลิปนี้ก็เอ้าทั้งไปสิเป็นจังใดก็ได้เนาะอยู่ดีไม่แห้งบัดขู่สู่คนเดอ้อพี่น้องเดอ้อสำหรับคลิปน,นี้ขอ,ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้